the is world สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูเมมีนิทานสนุกสนุกมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะนิทานของคุณครูเมนะคะมีชื่อว่ามดมหัศจรรย์ แต่งนะคะคุณหญิงรัชนีวันวัฒนาชัยส่วนภาพนะคะก็คือคุณนุชรีพิเดชอ่าเด็กๆพร้อมที่จะไปฟังนิทานหรือยังดูสิเจ้าหมดเนี่ยมันจะทำอะไรกันบ้างนะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปฟังกันเลยค่ะนิทานเรื่องมดมหัศจรรย์ งเสมกับคุณย่าแอ้มีหลานฉักมีหลานสาวชื่อว่าแจนอายุเจ็ดขวบมีหลานชายชื่อจุนอายุขวบครึ่งนอกจากแจนกับจูนแล้วคุณโกงเสมกับคุณยายแอ้ยังมีหลานชายอีกคนชื่อจีนอายุหกขวบ โอ้ยมีหลานเยอะแยะไปหมดเลยเช้าวันหนึ่งแจนกับจีนเดินตามคุณยายายา่าไปแถวต้นมะม่วงที่คุณกงุงปลูกไว้หน้าบ้านแจนกับจีนช่วยกันเก็บใบมะม่วงที่ร่วงหล่นลงบนพื้นคุณยายายา่าใช้คาด ไม้โกยใบไม้แหง้งมากองรวมกันจีนถอนได้ตั้งหลายต้นเลยครับคุณยายแจนจะเทลองตะก้าให้นะคะคุณย,าย่าทั้งสามช่วยกันถอนหญ้าต้นเล็กที่ขึ้นแซมในกระถางแจนค่อยๆรดน้ำให้ทั่วนะจ๊ะหอมจัง จนช่วยคุณย่ารดน้ำต้นไม้จีนมองดูพี่แจนยกบ,บัวรดน้ำเห็นสายน้ำเล็กๆไหลลินออกมาจากฝักบัวน้ำทำให้ต้นไม้สดชื่นและโตเร็ว,วอัน,นเด็กเห็นไหมคะเด็กทั้งสองคนนะคะกำลังช่วยคุณย่าแลคุณยายเนี่ยปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้นั่นเอง มองขึ้นไปบนกิ่งมะม่วงที่มีใบดกหนาเห็นหมดแดงเดินเรียงกันเป็นแถวยาวทุกตัวต่างก็เดินเดินเดินจากโคนต้นไม้สูงขึ้นไปบนกิ่งไม้คุณย่าค่ะดูสิคะเหมือนแจนกับเพื่อนๆเดินแถวเข,าข้าห้องเรียนเลยค่ะเอ๊มันจะเดินไปไหนกันเนาะ ตัวนิดเดียวเองเดินเร็วจังอะเด็กๆเห็นไหมคะมดเนี่ยเดินต่อแถวเป็นแถวเลยนะคะไม่แซงกันด้วยเด็กๆเ,เห็นไหมคะเนี่ยเดินเป็นแถวเลยแต่เด็กๆบางคนเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนก็ชอบเดินไม่เป็นแถวเดินแตกแถวอยู่รวยเลยไม่เก่งเหมือนพี่มดพวกนี้เลยเดินแต่เป็นแถว ยาย่าบอกว่าในโลกนี้มีมดหลายร้อยชนิดจำชื่อไม่ไหวเห็นบ่อยๆก็คือมดแดงมดดำมดตะนอยมดคันไฟแจนอยากดูด้วยค่ะคุณย่าแจนจีนอยากเข้าไปดูใกล้ๆไหมจ๊ะมดมีหกขาเวลาเดินจะเดินเร็วๆ และเมื่อต้องการหาอาหารมันจะเดินช้าๆเพราะต้องใช้หนวดเส้นเล็กๆสัมผัสและดมกลิน่นบ้านของมดเรียกว่าลังมดทุกตัวอาศัยอยู่ร่วมกันในลังถ้าจะเปรียบรังมดเป็นเมืองมดก็ได้รังมดจะอยู่บนต้นไม้สูงเพื่อความปลอดภัย ไม่ให้ถูกรังแกหรือลบกวนได้ง่ายมดนับร้อยตัวต้องระดมแรงช่วยกันคาบใบไม้ใบโตโตนำมาประกอบให้เป็นรูปทรงกลมเพื่อสร้างรังสำหรับอาศัยมดตัวเดียวทำไม่ไหวต้องช่วยกันทำจึงจะสำเร็จมดมีความสามัคคีเป็นเลิศ นี่เด็กๆเห็นไหมคะมดเยอะแยะหลายตัวเลยนะคะกำลังไปช่วยกันคาบใบไม้ใบโตๆนะคะนํามาประกอบเป็นรูปทรงกลมเพื่อจะได้เป็นที่อยู่อาศัยของมดนั่นเองมดตัวเดียวนะคะมดทำไม่ไหวนะคะเพราะว่ามดตัวเล็กมากมดเลยต้องช่วยกันหลายร้อยตัวเลยเห็นไหมคะมดจะเก็บอาหารกับ ตนไว้ในหลังด้วยถ้าฝนตกหนักหรือน้ำท่วมมดออกมาหากินไม่ได้ก็จะนำอาหารที่เก็บไว้มาแบ่งกันกินไม่อดอยากหิวโหยหมดรอบครอบเสมอนี่เด็กๆเห็นไหมคะมดเนี่ยกำลังเดินหาอาหารกักตุนอาหารไว้นะคะสำหรับถ้าเกิดฝนตกหรือว่าน้ำท่วมนั่นเอง ชากรมดแบ่งออกเป็นพวกพวกตามหน้าที่มดทหารมีหน้าที่คอยป้องกันศัตรตูที่เข้ามาทำร้ายรังแกเมื่อถูกโจมตีมดจะกลูวออกจากรังพร้อมกันทันทีใช้ปากกัดศัตรตูถึงตัวจะตายก็ยอมหมอหมดหมอพยาบาลมีหน้าที่ดูแลไข่มดและมดตัวอ่อน เมื่อมีศัตรูบุกลุกก็จะช่วยกันคาบใครนี้ภัยไปอยู่ในที่ปลอดภัยนั่นเองมดงานมีหน้าที่หลายอย่างนะคะเช่นคาบกิ่งใบไม้สร้างรังหาอาหารขนย้ายอาหารมาเก็บไว้ในรังเพื่อให้ประชากรมดกินโดยทั่วนหน้านะคะมดมีความซื่อสัตย์ไม่เห็นแก่ตัว และมีจิตใจดีไม่มีมดตัวไหนนะคะที่แอบซ่อนอาหารไว้กินเองราชนีมดมีขนาดตัวโตวกว่ามดทุกตัวไม่ต้องทำงานใดๆมีหน้าที่ออกไข่เพื่อเพิ่มประชากรมดจึงได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีมดทุกตัวจะคอยระวังไม่ให้ราชนีมด ได้รับอันตรายเด็กเห็นไหมคะราชนีมดจะมีตัวที่ใหญ่กว่าตัวอื่นเลยนะคะเนี่ยราชนีมดมีหน้าที่ออกไข่เพื่อเพิ่มประชากรมดนั่นเองมดมีการปกครองที่ดีไม่เคยเทะเลาะกันมีความรับผิดชอบใครมีหน้าที่อะไรก็ทำตามหน้าที่มดจึงมีความสุขทุกวัน มดนับร้อยรอตัวต้องรวมพลังกันดึงดึงลากลากโดยพร้อมเพียงกันถ้าดูให้ดีจะเห็นมดบางตัวเดินสะดุดกิ่งไม้ที่วางขวางทางอยู่ถึงกับหกเมนตีลังกามดเจ็บตัวแต่ก็ไม่ยออ่อท้อมดตัวเล็กนิดเดียวทุกตัว มีความพยายามเป็นเลิศอ่าคุณย่าชี้ให้เด็กๆดูมดกลุ่มหนึ่งกำลังขนย้ายซากต,กต๊กแตนตัวโตวเด็กๆเห็นไหมคะเจ้ามดกำลังขนซากเนี่ยย้ายต๊กแตนแต่จะพาซากต๊กแตนไปไหนหน้าเห็นไหมคะถ้าเกิดมดตัตเดียวเนี่ยไม่สามารถลากซากต๊กแตนได้นะคะ ต้องเป็นมดหลายๆตัวเยอะๆแบบนี้เลยเพราะมดต้องสามัคคีกันเพื่อขนย้ายซากักตตายนั่นเองจริงอย่างที่คุณยายเคยบอกจีนมดเป็นสัตว์ที่มีมารยาทมากนอกจากมันจะเดินเลี้ยงแถวอย่างมีระเบียบแล้วมดจะไม่แตกแถวแอบหนีไปเดินตามลำพังเมื่อมดเดินสวนทางกันและมาพบกัน มันจะเอาหัวชวนกันแล้วเอาหนวดแตะกันเป็นการทักทายเอ๊แล้วมดทักทายกันว่าอย่างไรคะใครรู้ขอให้รีบบอกมาเลยนะคะอันเเ็กเห็นไหมหมดเนี่ยเดินเรียงแถวกันเลยนะคะเห็นไหมคะไม่แตกแถวแล้วก็ไม่หนีเดินตามลำพังด้วยเหมือนกับเด็กที่โรงเรียนเลย เดินกันเป็นแถวแต่เด็กๆบางคนก็ชอบแอบไปเดินตามหลับผังนะคะเมื่อจีนกับแจนได้เห็นการทำงานของมดแล้วรู้สึกแปลกใจที่มดทุกตัวต่างก็ขยันทำงานไม่มีมดขี้เกียจเกเรหรือดื้อเลยคุณก๋งบอกให้เด็กๆดูดมดเป็นตัวอย่างจีนกับแจนนะคะได้เรียนรู้เรื่องของมดมากมายหลายอย่าง น่าเสียดายที่น้องจุนยังเล็กมากถ้าจุนโตขึ้นพี่แจนกับจีนอย่าลืมเล่าเรื่องมดให้น้องๆฟังนะจ๊ะอ่าเด็กๆคะหลังจากที่เด็ก,ดกอ่านเรื่องมดมหาาัศจรรย์นี้แล้วนะคะเด็กๆรู้สึกอย่างไรเมื่อเด็กฟังแล้วอ่าเจ้ามดตัวนี้เจ้ามดมหาาัศจรรย์พวกนี้นะคะเป็นมดที่ขยันซื่อสัตย์ แล้วก็ไม่ขี้เกียจเลยนะคะเด็กๆขาแถมเจ้ามดพวกนี้นะคะก็ยังขยันมันเพียนออกหาอาหารกินแล้วไม่เคยเกแกเรแกล้งผู้อื่นเลยนะคะแล้วที่เป็นลนักษณะเด่นของมดเลยนะคะก็คือมดเนี่ยจะเดินเรียงแถวเป็นระเบียบเลยนิทานเรื่องนี้นะคะสอนให้เด็กๆนะคะได้รู้จักการประพฤติ ตนนะคะที่น่ารักเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนดั่งเจ้ามดในเรื่องนิทานมดมากสัจจ์เลยนะคะเพราะว่าเจ้ามดเนี่ยเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่แตกแถวแถมยังจะขยันทำงานหาอาหารเก็บไว้กักตุนด้วยเด็กๆนะคะมดพวกนี้นะคะก็จะรู้หน้าที่ของตัวเองก็เหมือนกับเด็กๆนะคะ ดเด็กก็ต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองดเด็กๆก็มีหน้าที่เรียนหนังสือตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะคะมีน้ำใจไม่แบ่งไม่ห่วงของคนอื่นนะคะแบ่งปันผู้อื่นแค่นี้นะคะดเด็กๆก็น่ารักแล้วเหมือนเจ้ามดมหาัศาจารรย์พวกนี้เลย นิทานของคุณครูเมย์ก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆค่ะอ่าเด็กๆค,ค่ะหลังจากที่ฟังนิทานเรื่องหมดมหัศจรรย์กันไปแล้วนะคะต่อมานะคะคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะมาทํากิจกรรมศิละปะสร้างสรรค์กจุดสี่นะคะเด็กๆค่ะอ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะเรามาทํากิจกรรมกันค่ะ เด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆนะคะฟังนี้ทานกันไปแล้วนะคะเด็กๆคะอ่ากิจกรรมต่อมานะคะวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้กิจกรรมศิลปะนะคะซึ่งจะเป็นศิลปะสร้างสรรค์น,นะคะโดยที่เราจะมาใช้สีน้ํากันอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้คุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะมาทําศิลปะการจุดสีนะคะเด็กๆคะ ซึ่งคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กจุดสีโดยใช้คัตเติลบัตรนะคะนี่นะคะเด็กๆะ่ะหรือว่าที่ปั่นหูของเรานเองนะคะเด็กๆขาแล้เวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอุปกรณ์นะคะก็จะมีคัตเติลบัตรนะคะกระดาษนะคะแล้วก็สีน้ํานะคะเด็กๆ่ะนี่นะคะสีน้ําที่คุณครูเมย์เตรียมเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็มีดินสอนะคะแล้วก็มีเอ่อปากกาสีดํานะคะเอาไว้สําหรับตัดเส้นนะคะเด็กๆะ่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะซึ่งวันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆมาทำาง่ายๆเลยนะคะเด็กๆขา,าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาวาดกันก่อนนะคะเด็กๆขาเด็กๆจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ตามจินตนาการเลยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยวาดให้นะคะแล้วเดี๋ยวเมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำศิละปะจุดสีกันค่ะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆขา เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูเมจะวาดเป็นผล,ลไม้อะวาดเป็นผล,ลไม้แล้วกันแต่ว่าคุณครูเมจะวาดเป็นผลเอ่อผลแอปเปิลอ่ะคุณครูเมจะวาดก่อนนะอ่านี่นะคะเราก็ค่อยๆล่างเอาไว้นะคะ นี่ลางเอาไว้โพแอปเปิลของเราคุณแม่ก็จะวาดก้านแล้วคุณแม่ก็จะวาดใบอ่านี่นะคะเด็กๆเห็นระยงนี่นะคะแล้วก็อ่านี่นะคะเด็กๆสามารถวาดรูปอะไรก็ได้นะคะตามจินตนาการเลยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะช่วยวาดให้เด็กๆนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะมาเติมแต่งสีกันนะคะโดยที่เราจะทำการศิลปะจุดสีนะคะเด็กๆขาอ่านี่นะคะคุณครูเมย์ก็วาดเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาจุดสีกัน,นะคะ่ะนี่นะคะถ้าเด็กๆนะคะวาดรูปเสร็จแล้วหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะวาดให้เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราเตรียมสีน้ำเอามาเลยนะคะเด็กๆขานี่นะคะจากนั้นนะคะเราก็หยิบคัตตั้บัตรขึ้นมานะคะนี่นะคะคัตตั้บัตรที่หาได้ง่ายๆเลยนะคะในบ้านจากนั้นนะคะเราก็นำคัตตั้บัตรนะคะจิ้มสีตามที่สีของเราต้องการเลยนะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จิ้มลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเด็กขะทำให้เต็มรูปแอปเปิลเลยนะคะนี่นะคะเด็กขน,ะะนี่นะคะเมื่อสีหมดนะคะแล้วก็จิ้มใหม่นะคะดเด็ก่ะกิจกรรมนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะกิจกรรมนี้นะคะสามารถฝึกเด็กๆนะคะ ให้มีสมาธิมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังจะช่วยให้ประสานสัมพันธ์ระหว่างตากับมือของเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆขาอ่านี่นะคะเด็กก็ค่อยๆจุดเติมสีให้เต็มภาพที่เราวาดเลยนะคะเด็กๆขาอ่านี่นะคะทกุกคทุกท่าปก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเติมไปเลยนะคะนี่นะคะให้เต็มรูปภาพที่เราวาดเอาไว้เลยนะคะการจุดสีนะคะก็แทนเหมือนกับแทนการระบายสีนะคะแต่ว่าเราเพิ่มจากเออเปลี่ยนจากสีเทียนนะคะมาเป็นใช้คัตเติลบัตน,นะคะจิ้มสีนะคะเพื่อ ฝึกสมาธิเด็กๆอันเองนะคะนี่นะคะเสริมสร้างสมาธินะคะแถมยังช่วยให้กล้ามเนื้อของเรานะคะแข็งแรงด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็ถันะคะก็ทําให้การประสานสัมพันธ์นะคะระหว่างตากับมือน,นะคะนีคะ่ะแปลงทางเพศเดียวกันมีสมาธิจดจ่อในสิ่งที่ทำนะคะ นี่นะคะเด็กๆ่ะค่อยๆจิ้มไปนะคะคสามารถเปลี่ยนหัวได้นะคะถ้าทัศนบัตของเราเนี่ยแบบว่าไม่สามารถใช้งานได้นะหรือว่ามันเริ่มไม่ซึมสีแล้วนะคะเราก็สามารถเปลี่ยนฝักได้นะคะ กิจกรรมนี้นะคะสามารถทําร่วมกับผู้ปกครองได้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆช่วยกันจุดสีเติมแต่งภาพนะคะสามารถเป็นกิจกรรมใช้เวลาร่วมกันอีกได้นะคะในครอบครัวน ะเลื่อนีานะคะค่อยๆอยทำไปนะคะเด็กๆค่ะใจยเย็นๆนะคะไม่ต้องรอีบร้อนกไม่ว่าจะเป็นนะคะ,ะ,คะ,คะช่วยฝึกสมาธิเด็กๆนะคะให้นิ่งนะคะเดลื่อยขาช่วงขอสนใจนะคะค่อยๆจบไปนะคะเลื่อยขาให้ไม่เบี่ยง รูปอะไรก็ได้เลยนะคะตามจินตนาการหรือจะทําทเป็นรูปแอปเปิ้ลตามหวมูเลยก็ได้นะคะนี่นะคะเด็กๆใช้สีลหลายสีก็ได้นะคะเลือกสีตามจินตนาการได้เลยะค่ะเด็กๆ เมตเติมสีให้ผมแอบปบเปิลน,นะคะเป็มแล้วน,นะฮะนีปปิลของเราก็ได้แล้วนะคะ,ะ,คะต่อมานะคะเม mm hmm. จะมเพิ่มเติมนะคะตองใบนะคะใเด็ใบไม้นสีเขียวคุณม่ก็เลือกสีเขียวนะคะ

สีรูปผลไม้เสร็จแล้วนะคะเด็กๆขาอาหารเด็กๆนะคะอยากจุดสีเพิ่มอีกน,นะคะเด็กๆก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่นะคะวาดรูปอะไรก็ได้นะคะให้เด็กๆนะคะเติมตกแต่งรอบๆข้างนะคะเด็กๆขะแล้วก็ใช้คัตเตอร์บัตรนะคะจุ่มสีตามความชอบเลยนะคะเด็กๆขาอนนี้นะคะคุณครูแม่ทาแอปเปิ้ลเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูแม่มาเพิ่มต้นไม้ดีกว่าคะ่ะเดี๋ยวคุณครูแม่วาดต้นไม้ก่อน มันพมดว่ามันยันนลงล่วไปนะ ได้ใบไม้แล้วนะคะเป็นสีเขียวเขียวเดี๋ยวคุณพ้แม่คะจะมาเติมต้องต้นนำต้นนะนี่นะคะได้แล้วจะทำนำต้นือจะใช้สีนี้ะ เด็กๆขาคุณครูเมย์นะคะก็ได้วาดเพิ่มเติมแล้วนะคะมีทั้งนี่นะคะ เจ้าเต่านะคะแล้วก็ต้นไม้ก้อนหินต่างๆนะคะดเด็กๆขานี่นะคะดเด็กๆสามารถนะคะเติมแต่งรูปภาพตามจินตนาการได้เลยนะคะดเด็กๆขานี่นะคะของคุณครูคเมย์ก็เสร็จแล้วนะคะศิละปะสร้างสรรค์โดยการจุดสีนะคะดเด็กๆขาแทนการระบายสีนั่นเองนะคะนี่นะคะดเด็กๆขาหากเด็กๆนะคะทําเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายรูปส่ง อวดคุณครูเมย์ด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูเม์นะคะจะรอชมภาพน่ารักน่ารักนะคะเด็กๆขะคุณครูเมย์นะคะอยากเห็นของของเด็กๆทุกคนเลยนะคะเด็กๆขาอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ทายส่งมาให้คุณครูเมย์นะคะสําหรับวันนี้นะคะเด็กๆขาศิละปะการจุดสีนะคะก็ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆคะอะเดี๋ยวมารู้สิคะว่ามีรูปอะไรบ้างนะคะเด็กๆคะที่คุณครูเมย์ทำให้เด็กๆดูนะคะก็จะมีนี่นะคะคือแอปเปิ้ลใช่ไหมคะผลไม้แอปเปิ้ลแล้วก็มีเต่าน้อยแล้วก็มีต้นไม้นะคะนี่นะคะเด็กๆคะ่ะแล้วแต่ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะว่าเด็กๆเนี่ยอยาก วาดรูปอะไรอยากจุดสีรูปอะไรนะคะเด็กๆก็วาดลงกระดาษนะคะแล้วก็ใช้คัตเติลบัตนะคะนี่นะคะจุ่มสีอย่างที่คุณครูเมย์ทำให้ดูในขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆก็จุดสีเลยนะคะตามจินตนาการได้เลยนะคะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ทําศิลปะการจุดสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะคุณครูเมย์นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเด็กๆค่ะ คุณครูเมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ